สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นะจ๊ะ หรือว่าข้าวซอยนี่ ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นี่น้ำมะเขือเทศแล้วก็หมูผัดนะจ๊ะเนาะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ มากินกันเลยจ้า ไอ้น้ำซุปนี่สิเป็นแบบเจียวหอมให้หอม แล้วก็ใส่หมูลงไป แล้วก็ใส่มะเขือเทศ น้ำมันก็สีแดงๆ นี่นะจ๊ะนี่ มีหมู นี่ไง มีหมูสับด้วย จินก็จะราดลงไปเลยนะจ๊ะนี่ นี่ราด ราดลงไปเลยเนาะจ๊ะเนาะ นี่ น้ำแดงๆ เลย จินมักใส่หลายๆ นะจ๊ะนี่ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ แล้วก็โรยต้นหอมผักชีเยอะๆ นี่ แล้วจินคนแป๊บนึงนะจ๊ะเนาะ มาทีนี้กินกันเลย จินเอาน้ำใส่หมดแล้วนะ ใส่ต้นหอมผักชีหมดแล้วเนาะจ๊ะเนาะ นี่ หรือว่าจินจะกินส้อมก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่หรือว่าข้าวซอยนะจ๊ะเนาะ จินจะใส่น้ำมันหมดเลยนะจ๊ะนั่น มาจ้ะ อร่อยอร่อยเลย ข้าวซอยไทยใหญ่ พี่น้อง จินจะไปเอาส้อมดีกว่า มาจ้า จินไปเอาส้อมดีกว่านะจ๊ะพี่น้อง บ่ซั้นมันสิกินบ่ได้นะจ๊ะเนาะ มันมื่นมากเลย หอมงา หอมเจียว อร่อยมาก หอมต้นหอมผักชี กระเทียมเจียว แล้วก็มีงา ยาวมาก เทให้หมด พี่น้อง จินเอาไว้ข้างล่างนะจ๊ะเนาะ นี่เลย มาจ้ะ สดๆเลยทีนี้ นี่จ้า ยั่วๆเลยจ้า น่ากินไหมคะ <laughs> มีน้ำมะเขือเทศ อร่อยอร่อยเลยจ้า ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่หรือว่าข้าวซอยเนาะ คนไทยใหญ่เขาจะเอิ้นข้าวซอย เจียวหอมแดงให้มันหอม แล้วก็เอาหมูลงไปผัด แล้วก็เอามะเขือเทศลงไปผัด คนไปจนว่ามันเปื่อยเนาะจ้ะ ใส่น้ำนิดหน่อย ปรุงเครื่อง ให้มันเปื่อยน้ำข้น ก็ปรุงรส รสดี น้ำปลา ชูรสนิดหน่อย แล้วแต่รสของเฮามักกินรสใดนะจ๊ะเนาะ งาคั่วตำไว้ข้างนอกนะจ๊ะ ไว้ปรุง แล้วก็มีกระเทียมเจียว มีต้นหอมผักชี คือเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละจ้ะ น่ากินมากๆเลยจ้ะ จินมักน้ำมะเขือเทศเยอะๆเนี่ยแซ่บ โต๊ะกินจินก็เอาโต๊ะ <laughs> โต๊ะกอไก่เลย จินซื้อโต๊ะนี้มาเฮ็ดคลิปโดยเฉพาะเด้อพี่น้อง <laughs> สิมีกอไก่ขอไข่ <laughs> จินอยู่กับมนเนาะจินกันเลย กินอาหารไทยใหญ่เป็นหลายๆอย่างถั่วเน่าถั่วเน่า ที่จริงคนไทยใหญ่เขาจะกิน มี แคบหมูทอดหรืออะไรเนี่ย เขาจะกินกันแต่มื้อนี้จินบ่มีแคบหมูทอดนะจ๊ะเนาะ น้ำมะเขือเทศ หอมงา หอมหอมเจียว แซ่บดีพี่น้องเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะเอาเส้นผัดไทยก็ได้ถ้าเป็นคนไทยใหญ่เขาจะเอาเส้นของเขาเองอ่ะจากกลมๆ เราก็มาดัดแปลง เอาเป็นเส้น ผัดไทย ถ้าเป็นคนไทยใหญ่เขาเรียกเส้นข้าวซอย จ้ะ โอ้ยสุดยอดเลยสดน้ำ อาหารไทยใหญ่ คนไทยก็กินได้จ้า <laughs> แซ่บมากพี่น้องเอ้ยลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับคลิปกินข้าวซอยไทยใหญ่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นะจ๊ะเนาะ จินก็อิ่มแล้วจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า